ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์เกมที่มีชื่อว่า Pokemon Arena Next Gen นะครับ ซึ่งผมจะมาปั้นรหัสในเซิร์ฟ แปดร้อยสี่ นะครับผม เป็นเซิร์ฟใหม่นี่แหละ ผมจะปั้นในแนวกึ่งสายฟรีกึ่งสายเติมนะครับ แต่จะเน้นไปทางสายเติมเยอะมากกว่า ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม อันนี้ผมมาพากย์เสียงย้อนหลังเอานะครับ ไปดูคอนเทนต์กันได้เลยครับผม let's go
เราและรวมความผูกพันกันและกันใส่เอาไว้ Yeah ทางลงไปที่ปลายทางที่มองเห็นอยู่เติมและปล่อยให้เป็นไปฉันไม่รู้ว่าระหว่างทางต้องผ่านเส้นทางแบบไหนรู้แค่เพียงก้าวรู้สึกภูมิใจตัวเราอยู่ตรงนี้ ฉันจะลุยไปสุดฟ้าความฝันที่ตามหาให้ได้มาดังใจ แม้เส้นทางอยากเย็นแค่ไหนจับมือกันก็วิ่งไปถึงจุดหมาย เราจะลุยไปสุดฟ้าดินแดนที่ตามหารอเราอยู่ไม่ไกล แสงที่รออยู่อีกฟากฟ้าที่ตรงนั้นถ้าพร้อมเผชิญก็ไม่ยากจนเกินไขว่คว้า
สำหรับครั้งแรกที่ผมได้เริ่มสมัครนะครับผมก่อนอื่นเลยนั้นผมก็จะเลือกที่จะทำการกดดูแพ็คก่อน ว่าราคามันประมาณเท่าไหร่ผมก็เลยมานั่งสำรวจแพ็คดูครับผม ก็เพื่อจะดูได้ว่าแบบเอออันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้ม แล้วก็ผมบอกไว้ก่อนว่าภายในคลิปเนี่ย จะมีหนึ่งตัวละครแน่นอนที่จะสิบสองดาวก็คือ ดาวตันนั่นแหละหกดาวทองแล้วก็หกดาวม่วงครับผม อันนี้ผมก็ได้จัดแพ็คไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าอะไร แต่ตอนที่จำได้ก็คือผมแบบ กดแพ็คไป แบบแทบไม่ได้คิดเลยอะ อยากได้อันไหนก็กดๆเลย อันไหนที่มันดูคุ้มๆก็กด ก็คือเน้นกดแพ็คที่มันราคาถูกเอาไว้ก่อน อย่างอื่นก็เอาไว้ทีหลังครับผม เดี๋ยวไปดูตอนที่ผมกดแพ็คมาครบแล้วแล้วกัน เพราะว่ามันจะได้ไม่เสียเวลา โดยรวมคลิปนี้หมดไปประมาณ สี่พัน ประมาณนะครับผม สี่พัน นิดๆเกือบๆ ห้าพัน ประมาณนั้นแหละ เพื่อทำ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูตอนสุ่มแกงก้าก่อนแล้วกัน อ่ะ <laughs> แล้วผมก็ได้เผลอพูดชื่อตัวละครไปแล้วนะ โอ้โห ดีเด้ ใช่ไหมครับผม ก็ ในคลิปนี้บอกเลยว่าจะมี S บวก สิบ ตัวขึ้น ก็คือที่ไม่ซ้ำหน้ากันนะ แล้วก็ในคลิปเนี่ยทุกคนจะได้เห็นผมสุ่มรัวๆเลยครับผม ก็คือสุ่มไอ้ตู้นี้นี่แหละ สุ่มรัวๆ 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 แบบ เท่าที่จำได้นะ มันมีกิจกรรมให้ดูเพชรอยู่ ผม สุ่มไป สองแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน เพชร ใช่ครับผม สองแสนเจ็ด นิดเดียวนิดเดียว ก็ตีไปประมาณนะ อันนี้ก็คือเป็นเซิร์ฟใหม่ก็เพราะฉะนั้นแสดงว่าเพชรก็ไม่ได้แจกอะไรเยอะแยะเนาะ หนึ่งแพ็คอะ ได้ประมาณ แปดพัน เพชรถึง หนึ่งหมื่น เพชร เอาเตรียมก็มาแพ็คละแปดอ่ะเนี่ยผมได้แล้วตัวหนึ่ง แล้วผมก็เลือกแกงก้าครับผม ก็ตีประมาณหนึ่งแพ็คอะหนึ่งดอลลาร์ คำนวณมาพร้อมผมนะ หนึ่งแพ็ค อ่ะสมมุตินะ เอาแพ็คละหนึ่งดอลลาร์นะ หนึ่งดอลลาร์ได้ แปดพัน เพชร สามสิบหกบาท ถ้าของราคาเกมนี้นะ แล้วก็ลองเอามาคำนวณกันครับผม สองแสน เพชร แปดหนึ่งแปด แปดสองสิบหก แปดสามยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ แปดหนึ่งแปดสองหก แปดสามยี่สิบสี่ แปดสี่สามสอง ก็ตีไปอีกสี่อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็มาคำนวณรวมกันครับผม สามสิบสี่ คูณ สามสิบหก ก็จะตกอยู่ประมาณ สามร้อยสี่สิบ แล้วก็เอาไปคูณสาม ก็กลายเป็น หกร้อยแปด หกร้อยแปด เก้าร้อยแปด หนึ่งพันยี่สิบ หนึ่งพันยี่สิบ แล้วก็เอาสี่อันนั้นมาคูณต่อ ก็ สามหก บวก สามหก บวก สามหก สามหก สามสอง หก สามเก้า สามสี่ สอง หนึ่งร้อยยี่สิบ หกหนึ่งหก สองสอง สามแปด หกสี่ ยี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบสี่ บวก หนึ่งพันสี่สิบ ก็ตกประมาณ หนึ่งพัน ผมลืมตัวเลขเฉยเลยช่วงนี้ความจำเบลอๆหน่อย แต่ช่างมัน ที่ประมาณประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บวกครับผมในการทำ สิบสอง ดาว หนึ่งตัว ไม่เยอะไม่เยอะ อันนี้ไม่ได้สุ่มจนอันนี้นะ แต่ว่าผมยัดไอ้เจ้าตัวสีแดงลงไปด้วย สลามสีแดง มันเสียเวลาเนาะ <laughs> ที่ผมมาพูดอะไรงี้ ถ้างั้นตัดภาพไปดูตอนผมสุ่มได้เลยครับผม ตอนที่แบบสุ่มรัวๆนะ อันนี้ผมหยุดสุ่มเพื่อมาอัพดาวก่อน ไปดูได้เลยครับผม let's go
無限大な夢の後の何もない世の中じゃ、そうさ愛しい思いも負けそうになるけど、静しかしないイメージだらけの頼りない翼でもきっと飛べるさ。 Oh yeah 無限大な夢の後のやるせない世の中じゃ、そうさ常識外れも悪くはない。
และหลังจากนั้นนี่ก็จะเป็นตัว สิบสอง ดาวตัวแรกของ ไอ ดี ครับผม ซึ่งหมดไปกับตัวนี้แกงกล้าประมาณ อ่า เอารวมทั้งหมดเลยนะ รวมถึงไอ้เจ้าตัวแดงๆด้วย ก็ สองแสนเจ็ดหมื่น เพชร ก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาท แล้วก็ ซื้อไอ้เจ้าตัวสีแดงๆอีกตัวละห้าดอล ซื้อมาหกตัว หกห้าสามสิบ สามสิบดอลลาร์ไปคูณสามสิบห้า อย่างเยอะ โดยรวมก็ สองพัน นิดๆครับผม แล้วก็ได้อันนี้มาด้วยกล่องเลือกตัวละคร แล้วก็นี่คือทีมผมนะ ปัจจุบันนะครับผม มีตัว S บวกประมาณนี้ อันนี้ก็มารับตัวละครเพิ่มปุ๊บเลือกเซอร์ไนท์มา ตอนแรกเอามาดูว่า เอ๊ะ เซอร์ไนท์กับระหว่างเซอร์ไนท์ตัวนี้กับเซอร์ไนท์ร่างชาย ใช่ตัวเดียวกันไหมเพราะหัวมันคนละสี สรุปคือคนละตัวกันนะครับ ก็เลยเอามาเลยเพราะว่าชอบเซอร์ไนท์หญิงอยู่แล้ว แล้วก็ชอบเซอร์ไนท์ชายด้วย อ่า ที่ผมเรียกเซอร์ไนท์เพราะว่าผมไม่รู้ชื่อในเมสนะครับผม ไม่สิ ในเมสก็ชื่อเซอร์ไนท์แหละ แต่ว่าผมไม่ได้ดูลึกขนาดนั้นไง ผมจำชื่อแบบร่างมันไม่ได้อะ แบบร่างชายชื่ออะไรร่างหญิงชื่ออะไรผมเลยเรียกเป็นเซอร์ไนท์ทั้งคู่เลย หรือมันชื่อเซอร์ไนท์ทั้งคู่อยู่แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกัน หลังจากนั้นก็ได้ทำการปั้นตัวละครครับผม หลังจากนั้นก็ใส่ตัวละครอะไรแล้วก็ได้มา เอ้ย ได้แกงก้า สิบสอง ดาว ตอนนี้เซิร์ฟก็อยู่ใน top เจ็ดครับผม ตัดมาในวันที่สองครับผม อันนี้ผมได้อัดตอนที่กำลังอยู่ที่วิไล ได้เพิ่มไปอีก สองร้อย บาทก็ประมาณ ห้า ไม่สี่ สี่ดอลลาร์ครับผม ก็มาซื้อนี่ ไอตัวสีแดงๆ กับเศษแดงของมันครับผม แล้วก็ตอนเช้าได้จำได้เหมือนจะซื้อตัวยักษ์ไป อ่าใช่ นี่ครับผม ผมได้ทำการซื้อตัวละครตัวยักษ์เพิ่มไปเพื่อเอามาเล่นกับทีมแกงก้า แกงก้ามันเป็นเซตที่ต้องเล่นทีมผีครับผม ส่วนตัวอื่นที่เห็นอยู่ข้างในทีมนี่ก็เงินยัดมาทั้งหมดเลยครับผม อันนี้ผมเอาเศษมายัดเพิ่มเพื่ออัพดาวแล้วก็ใช้ตัวก้อนแดงๆยัดดาวครับผม แต่ว่าเงินไม่พอ ขาดเงินครับผม ตอนแรกว่าจะยัดเหล้าแต่เออ มาดูเงินปุ๊บเออว่ะ ขาดเงินจบละ ทีมผมตอนนี้หลักๆที่ผมมีก็ครบทั้งสามตัวแล้วครับผม ตัวหลักนะสามตัวยังขาดอีกสามตัวก็คือแกงก้า ยักษ์ แล้วก็การาติน่าครับผม สามตัวนี้มาเล่นเซตทีมผีของผมได้ก็คือเล่นเซตทีมแกงก้า จะขาดเป็นตัวมิวทู อ่า เอส เอส อาร์ มั้ง ก็คือเป็นมิวทูร่าง อีโว ครับผม อันนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะทำอะไรในการนั่งหาเงินดี ก็เลยนั่งค้างไว้อยู่ อยู่ตรงหน้านี้นี่แหละ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ผมมีเงินครบแล้วก็อัพไอ้เจ้าตัวพวกนี้เลยครับผม เขามันจะได้ไม่ได้เสียเวลา Let's go กลับมาอีกหนึ่งรอบครับผม ซึ่งสิ่งที่ผมเลือกทำนั่นก็คือเติมยัดเพิ่ม แล้วก็เอาเพชรที่เหลือมาสุ่มเพื่อหากาลาติน่าเพิ่มครับผม เพื่อจะได้ทำกาลาติน่าขึ้นหกดาว ตอนแรกผมว่าจะทำกาลาติน่าขึ้นสิบสองดาว แต่ว่างบหมดซะก่อน เดี๋ยวลองงบรอบหน้าอีก สองพัน เดี๋ยวผมจะเอากาลาติน่าสิบสองดาวครับผม พอได้การาติน่าสิบสองดาวกับแกงก้าสิบสองดาวปุ๊บ ผมก็ค่อยไปทำตัวยักษ์สิบสองดาวต่อ หลังจากนั้นก็น่าจะพอก่อนครับผม แล้วก็รอสักพักหาเปิดสุ่มอ่า อุปกรณ์ก่อน หลังจากนั้นยักษ์ก็ขึ้นเจ็ดดาวเรียบร้อย ตัดภาพไปต่อไปเลย หลังจากนั้นก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับผม อันนี้ผมไปถ่ายมาใหม่ เพราะว่าผมเพิ่งมาสังเกตว่าเออผมไม่ได้ถ่ายตอนอัพพวก ตัว การาติน่าแล้วก็ตัวอันอื่นๆ อันนี้คือปัจจุบันของณตอนนี้แล้วนะครับผม ก็คือตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดอ่าอันดับให้ดูกับโปเกมอนครับผม อันดับเซิร์ฟผมอยู่ที่อันดับห้า ใช่ครับผมอันดับห้า ตอนเช้าผมอยู่ที่อันดับสาม ตอนนี้ตกมาอยู่ที่อันดับห้าแล้ว เพราะว่าผมไม่มีพลังงานในการยัดต่อ ไม่มีเงินยัด <laughs> ง่ายๆ อันนี้ก็ทีมปัจจุบันครับผม แกงก้าสิบสองดาว ยักษ์อ่าเจ็ดดาว การาติน่าหกดาว หุ่นยนต์หกดาว แล้วก็เซอร์ไนท์ห้าดาวกับหุ่นยนต์เหมือนกันหกดาว แล้วก็ตัว S บวกที่ผมบอกตอนต้นคลิปว่าจะมีสิบตัวบวกแน่นอนภายในคลิปนี้ ผมก็เลยจะมาโชว์ให้ทุกคนดูครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอ๊ะตัวผมนี่ทำอะไรช้าอ่ะมาละนี่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ถ้านับเป็นตัวแดงนะ ถ้าไม่นับก็สิบสอง สิบตัวขึ้นบอกแล้วครับผม แต่ใช้จริงนิดเดียว หกตัว แต่นอกนั้นก็ถือว่ามาเก็บไว้เป็นค่าพลังงานครับผม อ่า มันมี quest แบบเก็บรวบรวมเพื่อ รับพลังเพิ่ม มันก็เลยดีหน่อย อ่า แล้วก็อันนี้ด่านก็ตายหมดแล้ว พลังงานก็ไม่รู้ว่าจะใช้อะไรก็เลยใช้กด อ่า ยัดไปเลยครับผม นี่ก็สถานะปัจจุบันของรหัสครับผม อันนี้ก็จำนวน อืม นั่นแหละครับผม ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิว gameplay ของเกมนี้นะครับผม เพื่อใครอยากจะมาลองเล่นตามหรือแบบอยากลองโหลดมา สำหรับคลิปนี้ผมขอกรุณาลาไปก่อนนะครับผม เก่งแค่ไหนก็แพ้ลาเพราะลาก่อนจ้า บ๊ายบายครับผม ฝันดีทุกท่าน กูไนท์ครับ
未来へ今駆け出したんだ。まだ見ぬ不安すら全て越えて、あの日描いた君が君であるために、いつの日かページの続きがよ。君という希望というまるでいつかのワンページのような君と僕が出会えた、これを奇跡って呼ぼうか。